你好สวัสดีค่ะ你好มาสบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน Rti
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Rti กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงอยู่กับเนื้อหาของบทที่สามในหนังสือเรียนชุดมาเรียนภาษาจีนกันเถอะ เล่มที่สอง第三课红烧鱼非常好吃บทที่สามปลาน้ำแดงอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปเรียนเนื้อหาในบทเรียนนี้พร้อมกันเลยค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนไวยากรณ์ที่เมื่อคำสรรพนามที่ใช้ในการตั้งคำถามเจอกับคำว่าโตจะใช้ยังไงนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคำว่าโตนะคะ เป็นไวยากรณ์ที่เราพบบ่อยมากๆในประโยคภาษาจีนค่ะ สามารถแปลง่ายๆว่าทั้งหมดนะคะ ไวยากรณ์คำว่าโตในภาษาจีนนะคะ เป็นคำวิเศษที่มักจะถูกวางไว้อยู่ข้างหน้าของคำคุณศัพท์คำกริยาเพื่อทำหน้าที่ขยายคำที่ตามหลังของมันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น我们都喜欢吃火锅我们都喜欢吃火锅ก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยชอบกินชาบูค่ะ都喜欢ก็คือชอบกินทุกคนนะคะ หรือว่า他们都很聪明他们都很聪明聪明เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์ที่หมายถึงฉลาด他们都很聪明พวกเขาทุกคนฉลาดมากนั่นเองค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งง่ายๆเลยนะคะ台湾菜泰国菜我都喜欢吃อาหารไต้หวันอาหารไทยฉันล้วนชอบกินทั้งหมด都喜欢吃ล้วนชอบกินทั้งหมด ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างการใช้โตในเบื้องต้นแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนวิธีการใช้โตเมื่อโตเจอกับสรรพนามคำถาม อย่างเช่นคำว่า什么谁哪里什么时候ที่แปลว่าอะไร ใคร ที่ไหน เมื่อไหร่นะคะ หากว่าคำสรรพนามคำถามเหล่านี้ค่ะ ปรากฏในประโยคที่ไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ โดยคำเหล่านี้คำว่า什么谁哪里什么时候นะคะ ปรากฏอยู่หน้าคำว่าโตตามด้วยคำกริยานะคะโตในที่นี้ก็จะหมายถึงทุกอย่างทุกคนทุกที่ทุกเวลานะคะ หรือว่าถ้าอยู่ในประโยคปฏิเสธก็จะแปลว่าไม่มีอะไรไม่มีใครไม่มีที่ไหนทั้งหมดประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น什么都吃什么都吃ก็คือกินทุกอย่างค่ะ什么ที่แปลว่าอะไรใช่ไหมคะ都吃都อยู่หน้ากริยา吃都吃什么都吃ก็แปลว่ากินทุกอย่างไม่มีอะไรที่ไม่กินนะคะ หรือว่า谁都知道谁แปลว่าใครใช่ไหมคะ谁都知道เนี่ยแปลว่ารู้ทุกคนนะคะ ไม่ได้แปลว่าใครไม่รู้谁都知道ก็คือทุกคนรู้ รู้ทุกคนค่ะ哪里都可以去哪里都可以去ประโยคนี้ก็จะแปลว่าไปที่ไหนก็ได้哪里都可以去หรือว่าถ้าในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ อย่างเช่น什么都不懂什么都不懂不懂ปฏิเสธนะคะ แปลว่าไม่รู้什么都不懂ก็หมายถึงไม่รู้อะไรเลย ไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะ เรามาดูโครงสร้างประโยคก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปโครงสร้างประโยคของไวยากรณ์แบบนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยถ้ามีประธานก็จะมีประธานก่อนนะคะ ตามมาด้วยสรรพนามคำถามค่ะ บวกบางประโยคนะคะ อาจจะมีคำนามหรือว่าถ้าไม่มีก็จะตามด้วยคำว่าโตต่อด้วยคำกริยาเลยนะคะ เอาเป็นว่าโตจะอยู่หน้าคำกริยาแล้วก็อยู่หลัง เอ่อ question pronoun ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน我什么青菜都吃我什么青菜都吃อย่างประโยคนี้我ก็เป็นประธาน什么คือ question pronoun ชิงไช่ในที่นี้ก็เป็นคำนามนะคะ หมายถึง什么青菜เนี่ยก็แปลว่าไม่ว่าผักอะไรก็แล้วแต่都吃ฉันกินทั้งหมดนะคะ ก็หมายถึงฉันกินผักทุกชนิดนั่นเอง หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง谁都不想做饭谁都不想做饭ทุกคนคิดว่าประโยคนี้แปลว่าอะไร谁都不想做饭ประโยคนี้เนี่ยหมายถึงไม่มีใครอยากทำอาหารนะคะ ไม่มีใครอยากทำอาหาร谁ก็คือใครนะคะโตผู้สั่งไม่ว่าใครเนี่ยก็ไม่อยากทำอาหารค่ะจั่วฝันไม่อยากทำอาหารนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างในหนังสือเรียนที่เป็นบทสนทนากันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง你喜欢吃鱼吗？你喜欢吃鱼吗？เธอชอบกินปลาไหม喜欢我什么鱼都爱吃。喜欢我什么鱼都爱吃แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ชอบ ฉันชอบกินปลาทุกชนิดนะคะ หรือว่าไม่ว่าปลาอะไร ฉันก็ชอบกินค่ะ什么鱼都爱吃เราไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ你会做什么菜？你会做什么菜？แปลว่า คุณทำอาหารอะไรได้บ้าง会做什么菜นะคะทำอาหารอะไรหรือว่าทำเมนูอะไรได้บ้าง我什么菜都不会做我什么菜都不会做ประโยคนี้ก็หมายถึง ฉันทำอาหารอะไรไม่เป็นเลย หรือว่าฉันทำเมนูอะไรไม่เป็นสักอย่างนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างถัดมาค่ะ今天谁做晚饭？今天谁做晚饭？วันนี้ใครทำมื้อเย็น谁ใคร做晚饭ทำมื้อเย็นมื้อค่ำนะคะ谁都不要做谁都不要做ประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย谁都不要做นะคะ ประโยคนี้แปลว่าไม่มีใครอยากทำค่ะ谁都不要做ไม่มีใครอยากทำอีกหนึ่งตัวอย่าง他什么时候在家他什么时候นะคะ什么时候แปลว่าเมื่อไหร่在家เขาอยู่บ้านเมื่อไหร่他什么时候都在家他什么时候都在家เมื่อมีคำว่าโตนะคะอยู่หลังคำสรรพนามคำถามนะคะก็จะแปลว่าทั้งหมดหรือว่าแปลว่าทุกเวลาทุกอย่างนะคะทุกคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในประโยคนี้ก็จะแปลว่าเขาอยู่บ้านทุกเมื่อทุกเวลาถ้า什么时候都在家นั่นเอง สำหรับช่วงนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดด้วยกันด้วยการเติมคำสรรพนามคำถามลงในช่องว่างค่ะข้อที่หนึ่ง我จุดจุดจุด水果都爱吃我จุดจุดจุด水果都爱吃ต้องเติมอะไรที่จุดจุดจุดเอ่ยระหว่างคำว่า哪里กับ什么ถูกต้องนะคะคำตอบก็คือ什么我什么水果都爱吃ฉันชอบกินผลไม้ทุกชนิดนั่นเองค่ะไปดูข้อที่สองกัน我จุดจุดจุด都不认识我จุดจุดจุด都不认识都不认识แปลว่าไม่รู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเติมอะไร ระหว่างคำว่า谁กับ什么ต้องเติมคำว่า谁ที่แปลว่าใครนั่นเองนะคะ我谁都不认识ฉันไม่รู้จักใครสักคน ไปดูข้อที่สามกันค่ะ春天在จุดจุดจุด跑步都很舒服春天在จุดจุดจุด跑步都很舒服มีให้เลือกระหว่าง哪里กับคำว่า谁春天คือฤดูใบไม้ผลินะคะ跑步ก็คือวิ่งค่ะ都很舒服สบายทั้งนั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่าจะแปลว่าวิ่งที่ไหนในฤดูใบไม้ผลิก็สบายทั้งนั้น ก็ต้องตอบว่า哪里นั่นเอง春天在哪里跑步都很舒服ฤดูใบไม้ผลิวิ่งที่ไหนก็สบายทั้งนั้นค่ะ ไปดูอีกข้อหนึ่งนะคะ他จุดจุดจุด都有空他จุดจุดจุด都有空都有空ว่างทุกเมื่อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเติมคำว่าอะไรระหว่างคำว่า哪里กับ什么时候ต้องเติมคำว่า什么时候นั่นเองค่ะ เขาว่างทุกเมื่อใช่ไหมคะ什么时候เนี่ยแปลว่าเมื่อไหร่ พอตามด้วยคำว่า都有空什么时候都有空ก็หมายถึงว่าว่างทุกเมื่อนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ตัวอย่างแรก我哪里都可以开会我哪里都可以开会ฉันสามารถประชุมได้ทุกที่哪里都可以开会หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่ง我什么时候都可以开会我什么时候都可以开会ฉันสามารถประชุมได้ทุกเวลา什么时候都可以ได้ทุกเวลา我什么报告都不会做我什么报告都不会做ฉันทำรายงานอะไรไม่เป็นเลยนะคะ我什么报告都不会做แต่ถ้าตอบแบบนี้เนี่ยอาจจะงานหลุดได้นะคะให้ตอบว่า我什么报告都会做อันนี้ก็จะแปลว่าฉันทำรายงานได้ทุกรายงานหรือว่าฉันทำได้ทุกรายงานนั่นเอง我什么报告都会做ช่วงสุภาษิตจีนน่ารู้ สุภาษิตสำนวนจีนวันนี้ค่ะ เสนอคำว่า 百折不挠百折不挠แปลว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวงค่ะ เรามาดูคำว่าป่ายนะคะป่ายเนี่ยก็แปลว่าร้อยค่ะ ส่วนคำว่าเจอในที่นี้นะคะ แปลว่าหักงอ หรือว่าก็สามารถแปลว่าอุปสรรคได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นชั่วเจ๋อชั่วเจ๋อที่แปลว่าอุปสรรคค่ะคำว่าปู้แปลว่าไม่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ แล้วก็คำว่าเหนาในที่นี้ก็จะแปลว่าก่อกวนหรือว่าขัดขวางที่มาจากคำว่าจู่เหนานะคะ ขัดขวางค่ะ ซึ่งคำว่าปู้เหนาในที่นี้ก็หมายถึงไม่ย่อท้อนะคะ ต่ออุปสรรคร้อยอุปสรรคนะคะไปเจ๋อปู้เหนาไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวงสู้ไม่ถอยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกัน无论遇到什么困难，我们都要百折不挠ประโยคนี้แปลว่าไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรอุปสรรคอะไร เราทุกคนจะต้องสู้ไม่ถอยไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรคทั้งปวงนะคะอูล้วนไม่ว่า遇到เจอกับ什么困难ปัญหาอะไรก็ตาม我们都要พวกเราจะต้อง百折不挠ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวง学语言也是一样需要百折不挠的毅力การเรียนภาษาก็เหมือนกันค่ะ ต้องการความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อนะคะ不要轻易放弃อย่ายอมแพ้ง่ายๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรเนี่ย ขอให้เราไปเจอผู้หนาวไม่ว่าจะเจออะไรก็ผ่านพ้นไปให้ได้ สำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ